สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับผม ศรีสะเกษนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผมก็มีประชาชนนะครับผมก็ รอใช้บริการรถโดยสารอยู่นะครับผม นี่ก็มีรถหลายบริษัทนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถโบราณนะครับผมศรีสะเกษขุนหาญศรีสะเกษขุขันธ์นะครับผม ไปกันทะลักก็มีนะครับผมไปอุบลนะครับก็มีรถตู้ไปอุบลศรีสะเกษนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นรถนะครับรถโดยสารนะครับผม ศรีสะเกษขุขันธ์บรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผมก็มีรถหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นนครชัยแอร์ชินเกียรติโคราชโลตัสพิบูลทัวร์นะครับผม รถบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมศรีมงคลทัวร์นะครับผมโลตัสพิบูลทัวร์นะครับผมก็เข้ามาใช้บริการที่ สถานีขนส่งผู้โดยสาร ศรีสะเกษนะครับผมในบรรยากาศรอบๆนะครับผม <coughs> อยู่ที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม อะไรมีรถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษด้วยนะครับผมนะ บรรยากาศนะครับที่บขส.ศรีสะเกษนะครับใครที่จะเดินทางนะครับผมที่ศรีสะเกษนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมว่ามี ที่ไหนบ้างนะครับผม นี่ก็ บรรยากาศ คร่าวๆนะครับผมที่บขส.ศรีสะเกษก็มีสมบัติทัวร์ด้วยนะครับสมบัติทัวร์ ก็สาย940นะครับผมก็เข้าบขส.สุรินทร์ด้วยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมบรรยากาศที่ ศรีสะเกษนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศนะครับผม นะก็เป็นบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษถือว่าเป็นบขส.ขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับผมก็ถือว่ามีรถ ผ่านนะครับค่อนข้างก็ได้เหมือนกันนะครับผม พาเดินชมนะครับผม นครชัยแอร์ก็จะอยู่ด้านนอกนะครับผมที่ขายตั๋วนครชัยแอร์บริษัทขนส่งศรีมงคลทัวร์นะครับก็จะอยู่ โซนด้านนอกของ ตัวอาคารไม่มากนะครับผม นี่ก็เป็นนครชัยแอร์นะครับผม นครชัยแอร์แล้วก็ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นบริษัทนะครับผม มีเดินชมบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษ นี่ก็เป็นบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม บริษัทขนส่งจำกัด ด่วนบขสนะครับผม ที่ทำการนะครับผม นี่ก็ที่ขายตั๋วรถนะครับ ก็มีรถ หลายบริษัทนะครับผม ในบริษัท นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับผม ที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม เชิดชัยทัวร์นะครับศรีสะเกษโคราชนะครับผมหลายบริษัท นะครับก็ นะครับผม คอยให้บริการนะครับผม ใครอยากจะไปไหนที่ไหนยังไงนะครับผมก็สอบถามได้นะครับผม สงวนชัยแอร์ก็มีนะครับผมไปอุบลไป สารคามไปร้อยเอ็ดนะครับผมจากศรีสะเกษนะครับผม บรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม ไปชมบรรยากาศ รอบๆนะครับผม สมบัติ ก็จะประมาณ นี้นะครับผมบรรยากาศที่บขส.ศรีสะเกษนะครับผม โอเคนะครับใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม